So you remember the time, see you remember the my side, and just the only one what I should treasure for you.
อ่ะครับมาอยู่กับ ARK Primal Fear เดี๋ยวนะครับ EP นี้ก็ไปจับ Celestial Wyvern กันนะครับ โอเค มา ที่จริงอันนี้เป็นต่ออัดต่อจาก EP ที่จับไอโกเทลครับ แต่อันนี้จะไปลงน่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ70โอเค จะไปต่อจากอัลโลสลัดนะครับ มา อ๋อแล้วก็อัลโลสลัดครับผมรู้แล้วว่ามันเป็นอะไรครับ ที่ไอ้ท่านั้นมันกดต้องกด C ครับแต่มันใช้ได้ก็ต่อเมื่อตอนอยู่ตัวเดียว ถ้าอยู่เป็นฝูงมันจะใช้ไม่ได้ครับ โอเค นี่ไลนิ่ง ไม่ใช่ ไหน นู่นเจอละ ผสมอย่างเยอะเลยปั๊บ ปั๊บ มีท่าอะไรบ้างเดี๋ยวต้องระวังมันทำเราตก ปั๊บ ปั๊บบินสวนกันอย่างเงี้ย เราได้เปรียบเรื่องวงเลี้ยว โอ้มีท่านี้ ปั๊บมา ปึ๊บ บินเหนือมันไว้บินด้านใต้มันอันตรายปั๊บ ปั๊บหล่น หล่นไหนอะ ในน้ำแน่เลย เฮ้ย ไหล มันไหล โอ้โหไหลไปเรื่อยๆด้วย ลึกอยู่เนี่ย ไม่มีตัวอะไร ปึ๊บปล่อย ได้ยินดนตรีความชิบหายครับ มา เดี๋ยวด่วนๆเลย อ่ะโอ้ย ใช้ได้ไปละ งั้นเอาอันนี้ละ มา ปึ๊บ โอเคขึ้นมา ปล่อย ปึ๊บ แล้วผมขึ้นยังไงดีเนี่ย เอ้ยเอ้ยมารับกูก่อนเฮ้ย ขึ้นไม่ได้มันชัน เอ้ยผมขึ้นยังไงดีวะ ตรงนี้ได้ปะ ปึ๊บโอเค โอ้ย ขึ้นไม่ได้ โอ้โหโดนตีความชิบหายไหม โอเคได้แล้ว ปั๊บ มา ปึ๊บโอ้ย สปีดโคตรเร็วแล้วลำบากโคตรเลย ไอหินตรงนี้ก็ไปไม่ได้อุ๊ยแม่ มังกรพิษผมไปไหนแล้ว โอ้โหเต็มท้องฟ้าเลย เฮ้ยผมไปยังไงดีวะ อ่ะล่วง เฮ้ย มารับหน่อย ไอ้ปุ่มเสกให้มันจอดตรงนู้นก็ใช้ไม่ได้ด้วยประเด็นตอนนั้น มาช่วยกูก่อน นี่ มาจัดการเลย เอ้ย เลย อันนี้ โอ้ย ปุ่มเปิดอะไรใช้ไม่ได้ตอนนี้ อยากได้ที่ปีนเขาเลยแล้วเขาทำไมตรงนี้มันเหลี่ยมๆอย่างนี้วะ ไปยังไงดี อ่ะได้ละค่อยๆ ถามจริง ต้องโดดเหรอ ปั๊บโอเคถึงอยู่ มา ขึ้นได้ไหมตรงนี้ ชันไปไหมเนี่ย ปุ่มคำสั่งใจไม่ได้อะ แล้วผมจะหาทางให้มันลงมาอย่างไง มังกรพิษไปไหน โอ้แล้วมังกรพิษผมไปตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ผมเอาควรเอาไงมันดี เดี๋ยวตามหามังกรพิษ มังกรพิษ ไอ้มังกรพิษผมไปไหน ไม่น่าตายนะมังกรเลือดเยอะอยู่ ปึ๊บโอเค มาถึงบนนี้แล้ว มันบินวนอยู่ไหม อ๋อไปจอดตรงนู้น ปั๊บไม่น่าตาย อ๋อมีการตกกับที่สูงอ่ะ ปั๊บโอเค มา ต่อไปก็ตามหามังกรพิษ ให้มังกรพิษผม ไปไหนวะ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้อ๋ออยู่นู่นเจอละ ได้ยินไหมนะ เฮ้ยมันได้ยินไหม สปีดเดิมๆเร็วแล้วครับ เอา150โอเค ปึ๊บ ไป กลับกัน เดี๋ยว200เดียว เอา200ไปเลยก็ได้ครับ มา ปึ๊บ โอเค ตามทันไหมเนี่ย <laughs> ไม่ทันเหรอ เอ้ยไปไหนแล้ว มา โอเคครับมา Bad App Break นี่ เทม ไปทำอะไรตรงนู้น มา ปึ๊บโอเค เดี๋ยวผมว่าเพิ่มอีกหน่อยน่าจะได้เอา300ไปเลย อ่ะ300หมด เร็วขึ้นนะ ทำไมรู้สึกไม่เร็วขึ้นเลย มา150เร็วสุดว่า โอเคไป ปึ๊บ มา ไอตัวนี้ต้องระวังหน่อยคิดว่าโดนกันพวกเดียวกันเองแน่ โอเคอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมไปลองไกลๆเดี๋ยวโดนพวกเดียวกันเอง มา ไวเวิร์เนี่ยส่วนใหญ่จะโดนพวกเดียวกันเอง คลิกซ้ายครับเป็นการกัด คลิกขวา พ่นไฟ คลิกขวาพ่นไฟ กด C นี่ ยิงลูกพลัง กด X ไม่มี Control ไม่มี โอเคถ้ามีท่าประมาณนี้ มาดัมมี่ ปึ๊บ ดัมมี่อยู่นู่น มา คลิกซ้ายอยู่ที่ 208,000 คลิกขวาเทไม่ได้กด C บินขึ้นไม่ได้รอสักครู่ แล้วลืมคิด มา เอาก็หล่นอยู่ดิ มา ปั๊บ โอเค ปั๊บ มา แล้วก็เลือก ปึ๊บ อยู่ไหนอ่ะอ๋อเจอละ มา ปึ๊บ โอเคขี่รัว มาอาเจนปั๊บมา ปั๊บมา โอเค งั้นต่อไปก็ เดี๋ยวผมใช้คอมมานด์จับไอ้ตัวนั้นนะโอเคครับมา เดี๋ยวลองดู น่าจะกด C กัน ยิงไปไหนวะเนี่ย กด C ไม่โดนนะครับ อ่ะต่อไป รอยนี่หายปะ หายไปยัง เอ้ยไม่โดน เอ้ยตัวนี้ไม่โดน โอเค ดีไป มาเผาปึ๊บ มา โอเค ปึ๊บ ปั๊บ อ่ะอัด damage ไป ปึ๊บตอนนี้ถ้ากัดอยู่ที่2,200,000ครับ โอเค กด C มัน test ได้ปะ น่าจะ test ไม่ได้ หรือไม่โดน แต่ยิงได้ทีเลย โอเค โอเคไปกันต่อครับไป มาข้างหน้านี้มาเอาไป ปั๊บ มา ปึ๊บ ปั๊บ ยิงแล้วไม่ต้องมองเลย มา ปั๊บ โอเค ตายเพียบเลยครับ มาแต่ดูเหมือนตัวนี้ยังไม่ทำให้ต้นไม้ล้ม อุ้ยโดน ปึ๊บ มา ปั๊บโอเคมาเอาไปปึ๊บ ตายเพียบเลย มา ปึ๊บ วันนี้มีตัวอะไรมาเกิดไหม อุ้ย ปั๊บโอ้ ยังบินขึ้นยังบินไม่ขึ้น อ๋อ อ๋อออริจิน มา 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 ปึ๊บ มา มา เรือแบบนี้อร่อยไหม ปั๊บมา โอเค ปั๊บ โอเคอันนี้ ปึ๊บ มีไพมอลด้วย โอเค ปั๊บ มา ปึ๊บ มา มาถล่มถล่มยับยับ มา ปึ๊บ โอเคครับตอนนี้ Demonic กับ Celestial ผมก็เหลือแค่ที่เป็นบอส2ตัว มา ปั๊บ มาถึงนี้ ปึ๊บ อย่าโอเค มา ปั๊บ เดี๋ยวไปบ้านเดี๋ยวจะสอนครับ ปึ๊บเดี๋ยวไปจอดฝั่งนู้นนะ ปั๊บ โอเค ตัวนี้มันโอเคอยู่เฉยๆแล้ว มา ปั๊บ โอเค เดี๋ยวไปครับที่โต๊ะครับ แต่จริงผมเคยฆ่าไปแล้วผมได้เลยได้ชุดเกราะนี้มา นี่ครับ ก่อนอื่นต้องค้าไปตัวนี้มาก่อน อันนี้จะเป็นสลับเสกตัวที่ เราต้องฆ่านะครับพอฆ่าเสร็จปุ๊บมันจะได้เป็นตัวนี้มา แล้วตัวนี้จะเป็นตัวที่จับได้ครับพอเสกออกมาเราก็สามารถยิงให้สลบแล้วจับได้ โอเค ปึ๊บนี่หนึ่งนี่หนึ่ง เดี๋ยวผมก็ จะคายดูครับ แต่ตอนนั้นผมใช้ไอ้ถุงมือเซตามาสแปมฆ่าไป ไปไหนวะ ไปไหน อยู่ไหน เอามาแล้วเหรอยังเนี่ย อันนี้ใส่ไป อันนี้ไม่ได้ใช้ละ เลื่อยไม่ได้ใช้หอกนี่ไม่ได้ใช้โล่ไม่ได้ใช้ไอ้นี่ไม่ได้ใช้ นี่ไม่ใช้อันนี้ที่เรามีดีกว่า อันนี้ที่เรามีดีกว่า มันไปอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ ปั๊บโอเคเดี๋ยวขอเลื่อนขึ้นไปข้างบนนี่หน่อย เดี๋ยวเสกมาตอนนี้ชิบหาย ไม่หรอกเปลืองของเพราะมันเสกมาในบาเรียมันก็หายไปอยู่ดี โอเค มาเดี๋ยวไปเล่นต่ออีกหน่อย สปีดโคตรเร็วเลย ปึ๊บ มา เดี๋ยวไปดูบนเขาเนี่ย หมอกลงโคตรจัดเลย ปั๊บ ตอนนี้บางทีก็จะมีตัวอะไรมาเกิดเยอะ มา ปั๊บ อันนี้ตัวอะไร อ๋อทีเล็กปกติ เอาโดนเฉย มีมังกรมาเกิด มา ปั๊บ ตรงนี้มีถ้ำนะ มา ปั๊บโอเค อ๋อนี่ตรงนี้ฟินปล่อยไป พวกนี้ไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่ ปั๊บ มา ปึ๊บ โอเค บ้านนั้นผมไม่ค่อยห่วงผมกางบาเรียไว้กว้างแต่เดี๋ยวไปดูบ้านตรงนู้น จระเข้ ปึ๊บ โอเคมีอะไรน่าเป็นห่วงไหมเหมือนจะไม่มี แคปไม่มี เดี๋ยวเคลียร์ข่าวลูกนี้ อันนี้อะไร ทีเล็ก มา ตัวอะไรไหม ปั๊บอ๋อมีเบบี้โดโด้ด้วย เฮ้ยมีไอ้นู่น ไอ้นี่ตัวน้ำคาน โดนปะ ปั๊บ โอเคโดน มา ปึ๊บ จะว่าไปช่วงนี้ไม่ได้เห็นพวกสปิริตนานนะ มา ปึ๊บ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ